โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ปอปลาตากลม
เด็กๆว่าช่วงนี้อากาศร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนคร
ร้อนค่ะ
ั บ
เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมอากาศถึงร้อนเอ่ย
เพราะช่วงนี้มันจะเป็นหน้าร้อน
เพราะเพราะมันมีแสงแดดเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน
ก็เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ใกล้โลกมากไงจ๊ะ ปอปลาว่าเรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงให้หายร้อน
เปิดพัดลมเพราะพัดลมมัน เพราะตรงใบพัดเนี่ยมันจะเป่าทำให้เราหายร้อน
เอาน้ำแข็งมาประคบหายร้อนแหละให้ลมมันปลิว
แล้วหนูคิดออกแล้วเอาพัดมาพัด
ตอนเช้าลมมันจะปลิวตอนเราออกกำลังกาย
เอาเอาพัดมาพัดไม่เข้าไปในเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็เปิดแอร์ก็อยู่
ตอนเช้าตอนเราออกกำลังกายอะค่ะ
แล้วในหน้าร้อนนี้เราจะกินอะไรกันดีที่ทำให้หายร้อน
ไปไทยและ
กินกินน้ำเย็นเย็น
ที่ไหนจะกินค่ะ
ขนมเย็นเย็น
แล้วก็โกโก้เย็น
โกโก้เย็น ช็อกโกแลตเย็น
และเย็นน้ำน้ำเป๊ปซี่ปั่น
น้ำหวานแข็ง
หน้าร้อน ที่บ้านเอามาปั่นแล้วก็เอาไปแช่ไว้แล้วแล้วมันจะ
หวานเย็น
แข็ง เป็นแข็ง
หวานเย็น
เป็นหวานเย็นนะคะ
หน้าร้อนนี้เด็กๆรู้ไหมว่าเราน่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ทะเล
สวนสัตว์
ไม่ก็ไปว่ายน้ำก็เย็น
สวนสัตว์ไปเที่ยวทะเล
เล่นน้ำก็เย็น
ไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะไปเล่นชิงช้าแล้วก็ไปเล่นม้าหมุน
เที่ยวสวน หนูเคยไปสวนสนุก
ไปซื้อขนม
หนู หนูไปเคยไปสวนสนุก หนูไปนั่งรถไฟโมโนเรลด้วย
กินน้ำ
ก็ก็มีหลายขบวนแต่ว่าแต่ว่ามันจะหัวหน้ามันก็จะนนๆลงมา
ไม่รู้ ค่ะ
หนูหนูเคยไปที่สวนสนุกหลายครั้งแล้ว
ไปเล่นชิงช้าสวรรค์ค่ะ ก็มีลม ลมทำให้เย็นค่ะ
เด็กๆรู้ไหมว่าเขาแต่งตัวกันยังไงนะ หน้าร้อนเนี่ย
ใส่เสื้อกล้ามแต่ว่าหนูใส่เสื้อกล้ามกางเกงขายาวไม่เหมาะกับหน้าร้อน กางเกงขาสั้นค่ะ
เสื้อแขนสั้น
ค่ะร่มค่ะ
ค่ะ
ร่มไม่ให้แดดร้อนค่ะ
หมวก แล้วก็หมวกด้วย หลบในที่ร่มครับได้ต้นไม้ด้วยครับ
ทำยังไงให้หายร้อนกินอะไรที่เย็นเย็นเลือกเสื้อผ้าตามฤดูกาลเลือกทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆ วันนี้เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกเพื่อคลายร้อนกันดีกว่า ทำยังไงให้หายร้อน กินอะไรที่เย็นเย็น เลือกเสื้อผ้าตามฤดูกาล เลือกทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆ ฤดูกาลต่างๆ เด็กๆควรรู้จักวิธีการใช้ชีวิตให้เหมาะสม ทั้งเรื่องอาหาร เสื้อผ้า กิจกรรมความเป็นอยู่ เพื่อเตรียมพร้อมให้อยู่กับธรรมชาติได้ดี เพียงเท่านี้เราก็สามารถจัดการกับหน้าร้อนที่แสนร้อนได้แล้ว หน้าร้อนก็สบายกาย หน้าฝนก็สบายใจ หน้าหนาวก็อยู่ได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม